สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี สุดยอดนะครับ คุณศรีสุวรรณ จรรยานะครับ นายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อน หลังจากที่ ได้ดั่งใจหรือเกือบดั่งใจนะครับ จากศาลปกครองนะครับ ตกลงแล้วก็จะเดินหน้าต่อนะครับ เดินหน้าต่อก็คือจะ ไปยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการปปช เพื่อมีการถอดถอนนายกรัฐมนตรี ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกโครงการเพื่อออกแบบและก่อสร้างระบบบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน และระบบแก้ไขปัญหาอุทกภัยของประเทศไทย เนื่องจากคุณศรีสุวรรณเขามองว่าอันนี้เป็นการกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ หรือไม่ดำเนินการตามรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบเจ็ด วรรคสอง และมาตรา หกสิบเจ็ด วรรคสอง โดยอ้างอิงถึงคำสั่งของศาลศาลปกครองที่ออกมาเนี่ยนะที่ให้รัฐบาลไปฟังความคิดเห็นประชาชนก่อนที่จะเดินหน้าโครงการ สามจุดห้า แสนล้าน ว่าเกิดความผิดชัดเจนแล้วในกรณีนี้ คราวนี้ปปช.เขาก็คงจะพิจารณาเรื่องนี้ การเคลื่อนไหวของคุณคุณศรีสุวรรณเนี่ยผมบอกว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่ คุณศรีสุวรรณมีสิทธิ์ที่จะทำในฐานะ เอ็น จี โอ ผมไม่เห็นด้วย เพราะว่าผมมองว่าโครงการการบริหารจัดการน้ำนั้นมีความจำเป็นจำเป็นเร่งด่วน เพราะว่าถ้าไม่รีบทำเนี่ย ถ้ามัวแต่เฟอะฟะนะฮะถ้ามัวแต่ทำประชาพิจารณ์แบบ ทำไปแล้วใช้เวลาแบบยืดเยื้อถึงเวลาคุณได้เห็นบรรยากาศน้ำท่วมอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งแน่ ไม่ปีนี้ก็ปีหน้า เพราะฉะนั้นโครงการ สามจุดห้า แสนล้านมันเป็นเรื่องเร่งด่วน มันเป็นเรื่องที่ฝ่ายบริหารนั้นเขาออกพรก.เพราะว่ามันมีความเร่งด่วน มีความจำเป็นที่ป้องกันไม่ให้เกิดอุทกภัยธรรมชาติแบบนี้อีกครั้งหนึ่งในปีนี้และปีหน้า เพราะฉะนั้นผมมองว่าไม่ว่าคุณจะเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์หรือไม่ว่าคุณจะเป็น เอ็น จี โอ แล้วคุณคัดค้าน การเดินหน้าของรัฐบาลอย่างเร่งด่วนในโครงการน้ำผมมองว่าคุณไม่ได้มีผลประโยชน์ของชาติเป็นหลัก เพราะว่าถึงเวลาน้ำมันก็จะท่วมแบบนี้อีก ปีนี้ปีหน้าจะให้รอน้ำมัน ท่วมก่อน อีกครั้งดีไหมฮะแล้วค่อยทำประชาพิจารณ์ ให้ดูยังไงต่อคำวินิจฉัยผมก็ไม่เห็นด้วย โอเคแต่เราไม่ว่าศาลแต่ว่าผมเบื่อหน่ายเหลือเกินกับการที่รัฐบาลซึ่งก็มาจากการเลือกตั้งมีความชอบธรรมเห็นปัญหาในช่วงที่มีการน้ำท่วมคราวที่แล้วเห็นจะจะทุกคนทั้งประเทศก็เห็นจะจะแล้วถึงเวลาเนี่ย ก็ยังมีความพยายาม ที่จะมาดีเลย์หรือทำให้ทุกอย่างมันช้าลง นะเห็นแล้วเซ็งกับประเทศไทยจริงๆว่ารัฐบาลไม่สามารถทำอะไรได้เลย ผมก็ไม่แน่ใจว่าถึงเวลาน้ำท่วมปีนี้หรือปีหน้าหรือหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเพราะว่าแนวโน้มคือเขาจะเอาให้รัฐบาลทำโครงการ สามจุดห้า แสนล้านไม่ได้ ถึงเวลาน้ำท่วมแล้วจะให้ผมโทษใครดี จะให้ผมโทษรัฐบาลที่เขาไม่กล้าเดินหน้าไม่ได้เพราะรัฐบาลเขาเดินหน้าเรื่องนี้ต่อแน่ประชาพิจารณ์จะให้เขาทำเขาก็ทำ บริษัทเอกชนวางแผนจะทำอยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องออกแบบไปทำประชาพิจารณ์ไปเนี่ย เขาก็ทำ ถ้าน้ำท่วมคราวหน้าปีนี้หรือปีหน้า ถ้าผมไม่โทษคุณศรีสุวรรณ ผมก็จะโทษศาล หรือโทษกระบวนการตุลาการภิวัตน์ที่เริ่มขึ้นมาตั้งแต่ มีการก่อตั้ง กระบวนการตุลาการภิวัตน์รอบนี้ขึ้นมาซึ่งผมไม่รู้ว่าจะเริ่มตั้งแต่สมัยรัฐธรรมนูญ สี่สิบ หรือเริ่มตอนเดือนเมษายน สี่สิบเก้า ดี คือเห็นแล้วแบบเซ็งเซ็งแทนพี่น้องประชาชนที่จะเป็นเหยื่อน้ำท่วมทั้งทั้งที่รัฐบาลพยายามที่จะทำ รัฐบาลพยายามที่จะทำเท่าไหร่ ก็จะมี เอ็น จี โอ ที่จะขัดขวางเท่านั้น รัฐบาลพยายามที่จะทำเท่าไหร่เดินหน้าเต็มสูบศาลปกครองวินิจฉัยออกมารัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่สนไม่กลัวหลุดจากตำแหน่งเดินหน้าต่อแล้วสสประชาธิปัตย์หนึ่งร้อยสามสิบสองคน ก็ดันยังไปยื่นเรื่องให้ประธานวุฒิสภาทำหน้าที่ในการถอดถอนนายกออกจากตำแหน่งอีก อะไรมันจะขนาดนั้นเรื่องของชาติเรื่องของการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาน้ำท่วมแบบที่เราทุกคนเห็นคราวที่แล้วเนี่ย ทำไมแค่นี้ฝ่ายค้านหรือ เอ็น จี โอ ต่อต้านภาวะโลกร้อน ทำไมยอมไม่ได้หรืออย่างไร ต้องเอารัฐบาลให้ไปให้ได้ทั้งๆที่คุณรู้ว่าเขาทำเรื่องนี้เพื่อป้องกันไม่ให้มันมีบรรยากาศแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง เห็นแล้วไม่รู้จะพูดยังไง ผลประโยชน์ของชาติควรจะคิดถึงบ้างเรื่องอย่างนี้ มัวที่จะโค่นรัฐบาลให้ได้อยู่อย่างเดียว